พระเอกช่อง7โดนจับตาเป็นเฟ้นใหม่ อั้มพัชราภาล่าสุดตอบแล้วแบบนี้ ก่อนหน้านี้มีดราม่าหลังจากที่พระเอกดัง ไมค์ภัทรเดชลงรูปคู่กับซุปตารุ่นพี่อั้มพัชราภา พร้อมเคปชั่นเปิดตัวเฟ้น ล่าสุดไมค์ได้ออกมาสัมภาษณ์สื่อเคลียร์สถานะไม่ได้เป็นเฟ้นอั้ม โดยเจ้าตัวเผยว่า มีคนเชื่อจริงๆว่าเราเป็นเฟ้นพี่อ้ำผมไปไหนบางคนแถวบ้านก็ถามจริงหรอ มันจะจริงได้ไงนั่นพี่อ้ำพัชราภานะครับ มันเป็นจังหวะที่พี่เขาโสดด้วย สำหรับดราม่าเราต้องดูด้วยอะไรจริงอะไรเล่น ภาพคู่พี่อ้ำปุ๊กลุกก็ถ่ายแถมคิดเคปชั่นให้ด้วย เรารู้จักกันสนิทมา10 ปีแล้วกับพี่อ้ำเราก็ชิลๆกันไปพักผ่อน พี่อ้ำก็พี่เราเขาเข้าใจอยู่แล้ว ปุ๊กลุกขำๆอยู่แล้วเป็นพี่ในกลุ่มลงรูปพี่อ้ำประจำทุกคลิป